คณิตศาสตร์ ป สาม เรื่องการบวกเศษส่วน การบวกเศษส่วน เศษสองส่วนห้าบวกเศษสามส่วนห้า เท่ากับ เศษสองบวกสามส่วนห้า ต่อไปให้นักเรียนลองทำนะคะ มีกติกาอยู่ว่าให้นักเรียนหาตัวเลขเอง และให้เขียนอยู่ในรูปแผนที่ความคิด หรือ Mind Mapping นั่นเอง ตัวอย่างเช่น นักเรียนเตรียมวางกระดาษแนวนอน ปฏิบัติได้ตามภาพเลยค่ะ หรือจะสร้าง Mind Mapping ตามรูปแบบของนักเรียนก็ได้นะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.